สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG การ์ดจริงนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย deck ที่จะมาจัดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าโยคุบาริสึนะครับ เก่งใน โปเกมอน Unite ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเก่งกันในโปเกมอน TCG กันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวโปเกมอนกันก่อนละกันนะครับ บอกเลยว่า deck นี้นะครับเป็นสไตล์เอ่อ Zacian ADP นะครับ แล้วก็มีโยคุบาริสึเป็นตัวปิดเกมอะไรทำนองนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เริ่มจากตัวโยคุบาริสึก่อนละกัน ตัว basic เนี่ยน้องจะใช้รูปใหม่ก็ได้ ใช้รูปเก่าก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งรูปใหม่เนี่ยครับ มันจะมีท่าทิ้งทับทิ้งตัวทับนะครับ โจมตี สี่สิบ แล้วก็ทอยเหรียญ มีโอกาสที่จะออกเอ่อถ้าออกหัว จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดชานะครับ ส่วนท่าที่สองเนี่ยใส่สามจี้ตีหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็จั่วการ์ดสามใบจากสำรับนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้ท่าของโยคุบริสึตัวนี้แหละครับ ตัว VMAX เนี่ยแหละ มันจะใส่สองจี้นะครับ ตี สามสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถน็อกโปเกมอนพื้นฐานฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ด้วยการโจมตีนี้นะครับ เราจะได้จั่วไพ่การ์ดเพิ่มสองใบนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นกับ เอ ดี พี เนี่ย มันจะบวกพลังโจมตีไปอีก สามสิบ ตามท่า จี เอ็กซ์ ของ เอ ดี พี นะครับ วันนั้นก็จะเป็น หกสิบ และนอกจากจะอ่าเรียกว่าอะไรดี บวก damage แล้ว มันจะ ได้ไพ่เพิ่มด้วยนะครับ จากการน็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ไอ้ท่านี้ได้สอง ท่านี้ได้อีกหนึ่งเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วก็รวมกับตัวที่โดนตีแล้วหมดสภาพอีก ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวที่เป็นสองไพ่หรือเป็นไพ่เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อ่าสมมุติว่ามันตีอ่า basic เนี่ยก็จะเป็นพวกโปเกมอน V ถูกไหม ก็อันนั้นได้สองไพ่อยู่แล้ว แล้วก็บวกอันนี้อีกสองไพ่ก็เป็นสี่ แล้วก็จบด้วยเอ่อ เอ ดี พี เนี่ยอีกหนึ่งไพ่ก็จะเป็นเก็บทีเดียวห้าไพ่เลยนะครับ ถ้าเราน็อกโปเกมอนประเภทเอ่อไอ้นี่ได้นะครับ โปเกมอน V ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับไอโยคุบริสึเนี่ยไอตอนที่เป็น VMAX เนี่ยไอท่าที่สองของมันเนี่ยก็ยังน่ารักอยู่นะ โจมตีหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หลังจากนั้นจั่วการ์ดสามใบ ซึ่งผมจะบอกว่านอกจากมันจะเอามาเป็นเซอร์ไพรส์ท่าจบท่าบนได้แล้วเนี่ย มันยังเอามาเร่งมือได้นะครับ ท่าที่สองนะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยมือตายจริงๆ เอา เอ ดี พี ตีทีหนึ่งแล้วก็ชาร์จให้โยคุบริสึเนี่ย ก็ทำให้มันเล่นได้แบบชิวๆนะครับ ต่อมานะครับ อ่า เอ ดี พี นะครับ หรือ Arceus Dialga Palkia นะครับ อันนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันมามาอย่างเนิ่นนานนะครับ ก็ใกล้จะไปแล้วนะครับ ก็อ่ะเล่นซะหน่อยแล้วกันนะครับ ใส่สามจี้นะครับ ตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หลังจากนั้นหา Basic Energy สามใบใน deck นะครับ เอามาติดให้โปเกมอน ของเราตามใจชอบนะครับ ประมาณนี้ก็ อันนี้เป็นท่าตีนะครับ ส่วนท่า จี เอ็กซ์ เนี่ยใช้หนึ่งจี้เหล็กนะครับ มันจะ สามารถใช้ได้นะครับ พอใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตี สามสิบ แต่ถ้าเราติดจี้น้ำลงไปเพิ่มเนี่ย นอกจากบวกพลังโจมตี สามสิบ แล้ว เวลาที่เราน็อกฝั่งตรงข้ามได้ เราจะได้หนึ่งไพ่เพิ่มนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ต่อมาคู่หูซาเชียนนะครับ ใส่สามจี้เหล็กนะครับ โจมตี สองร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็มีความสามารถดาบไร้พ่ายนะครับ สามารถที่จะจั่วการ์ดสามใบนะครับ จากสำรับด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Energy เหล็กนะครับ สามารถนำมาติดที่ตัวซาเชียนได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาซามาเซนต้า V นะครับ อันนี้เนี่ยมีความสามารถโล่คงกระพันนะครับ ไม่รับ damage จากประเภท อ่ามอนประเภท V Max นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเอาเป็นตัวตึงแล้วกัน เวลาเจอ V Max ฝั่งตรงข้ามก็เอาไปตึงไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าตีนะครับ โจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วสามารถถอด อ่า พลังงานพิเศษนะครับ ของฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ต่อมาก็จะเป็นเหล่าโปเกมอน support ทั้งหลายนะครับ deck นี้ใส่เดเนะสองใบนะครับ เพราะว่าต้องการการทิ้งมือนะครับ แล้วก็ต้องการการรีดแบบขั้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดเนะสองใบ แล้วก็เดเนะนะครับ ลงมาทิ้งการ์ดหมดมือจั่วหกนะครับโคแบทนะครับ ลงมาจากมือจั่วให้เต็มมือหกนะครับวาตาชิรากะนะครับอ่าลงมาสามารถเก็บอ่า support ได้หนึ่งใบนะครับ ขึ้นมือนะครับ เก็บจากในหลุมนะเออแล้วก็มิวกันเบนนะครับ ช่วงนี้สำคัญมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กันขั้วกันนอนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ประเภทอะไรดีอ่ะ support ก่อนแล้วกัน support เนี่ยก็จะเป็นงานวิจัยสี่ใบนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือจั่วเจ็ดใบนะครับ แล้วก็แมรี่ใส่สามใบนะครับ เอาการ์ดบนมือของเราทั้งหมดกลับเข้าใต้กองนะครับ หลังจากนั้นเราจั่วห้านะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ทำเหมือนกับเรานะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามจั่วสี่นะครับ แล้วก็คำสั่งบอสนะครับ deck นี้ใส่เยอะหน่อยนะครับ ใส่สามใบ เพราะว่า condition ของเราเนี่ยเราจะต้องตีหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาโยคุบริสึเนี่ยไปจบนะครับ เพราะนั้นจังหวะจบเนี่ยก็ต้องคำสั่งบอสให้ได้นะครับ ประมาณนี้เราต้องเลือกตัวจบนะครับ เพราะนั้นเราก็ หาไอ้นี่ได้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ หา condition เราของเรานะครับ ที่เราตีให้ได้สี่ไพ่ห้าไพ่นะครับ แล้วจบไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น item นะครับ กับไอ้นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผมใส่เป็น Quick Ball สี่ใบนะครับอ่าอันนี้เนี่ยทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบหาโปเกมอน basic หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สื่อสารนะครับ การสื่อสารโปเกมอนนะครับสี่ใบ นะครับ อันนี้เนี่ยก็เอาโปเกมอนบนมือแลกกับโปเกมอนใน deck นะครับ แล้วก็เครื่องหอมนะครับสองใบนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ถึงสองใบก็ได้นะ เพราะเรามีแค่โยคุบาริสึแต่ว่าผมเอาชัวร์นะครับว่าต้องได้โยคุบาริสึนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยเอาไปใส่อย่างอื่นได้นะ เอาไปใส่พวกเออ เรียกว่าอะไรดี สแตมป์บ้างสับเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ชอบเลยนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Metal Saucer อันนี้สำคัญ อันนี้ key deck นะครับ ใส่สี่ใบนะครับ เพราะว่าเอาไว้เร่งจี้นะครับ ตอนที่เราแบบทิ้งทิ้งพวกแบบเดเน่ไปนะครับ ก็เอาอันนี้นะครับ อ่า เอาอันเนี้ยจี้เหล็กเนี่ยกลับขึ้นมาติดที่ตัวซาเชียนบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะถูกใช้สับเปลี่ยนพลังสลับการ์ดพลังงานนะครับ ให้กับตัว เอ ดี พี ให้ได้นะครับ ใน turn สอง หรือว่าใน turn หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสกด จี เอ็กซ์ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเอาไว้ขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นสับเปลี่ยนสองใบแล้วก็เชือกหนึ่งใบนะครับ สับเปลี่ยนก็มีเอาไว้ขึ้นลงนะครับ แล้วก็แต่ว่าเชือกเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนตำแหน่งของฝั่งเราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ้ย เปลี่ยนตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็เปลี่ยนเผื่อเปลี่ยนตัวอยากจะตีอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แทนคำสั่งบอสไกลๆได้นะครับ ถือว่าเป็นแนวแบบออกอะไรเขาเรียกอะไรนะ ออกให้ฝั่งตรงข้ามเลือกก่อนนะครับ <laughs> ว่าเขาจะเอาอะไรมาสังเวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่งต่อพลังงานนะครับ อันนี้เอาไว้หา Energy หนึ่งใบนะครับ เบสิก จากในสำรับขึ้นมือนะครับ บางที จี้น้ำเนี่ยเราใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็เลยใช้อันนี้แทนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลูกโป่งนะครับ อันนี้เนี่ยทำให้ค่าหนีลดลงสอง ส่วนใหญ่เอามาติดซาเชียนนะครับ เพื่อให้เขาขึ้นลงได้สะดวกนะครับ แล้วก็สุดท้าย ฟิลนะครับ เราใส่เป็นเกลียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับ อันนี้เนี่ยใส่เพราะว่า deck เราเนี่ยถ้าโดนปิดอบิเนี่ย พวกเอ่อป่าหิมะอะไรพวกเนี้ยเราจะแก้ยากนะครับ เพราะว่ามันติดพวกเดเนะอะไรพวกเนี้ยเราจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใส่ไว้หนึ่งใบนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น Energy นะครับ จะแบ่งเป็น Energy น้ำกับ Energy เหล็กนะครับ ซึ่ง ไม่ค่อยได้เล่นจี้ basic ตั้งนานแล้ว แต่ deck นี้เนี่ยใส่จี้ basic นะครับ ก็เป็นจี้เหล็กเจ็ดนะครับ จี้น้ำสี่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็นี่พูดทั้ง list ครบแล้วนะครับ ใครที่อยากไปจัดตามก็จัดได้นะครับ แต่ deck นี้เนี่ย มันเป็น deck meme สัก สักมันก็เป็นเออมันเป็นมีมแหละจริงๆอ่ะก็ไอตัวโยคุบาริสึเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าเอาไว้เป็นมีมได้นะครับ เพราะว่าเวลาตีปึ้งแล้วเก็บ ทีเดียวสี่พระห้าไพ่เนี่ยมันรู้สึกมันเท่ดีนะครับสำหรับตัวโยคุบาริสึนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ปู่ก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ